คุณอรไทยอายุ เจ็ดสิบสาม ปีบอกว่ามีโพแทสเซียมในร่างกายมากจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะครับสวัสดีครับคุณอรไทย
ครับเชิญนะครับคุณอไทย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
อืม
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแสดงว่าไปตรวจมาแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ไปตรวจมาแล้วไปไปครั้งหนึ่งแล้วค่ะในนี้ หมอพอไปถึงโรงพยาบาลหมอก็เอายา อะไรไม่ทราบค่ะตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่แก้วละลายน้ำให้ทานนะคะ หนึ่งแก้วแล้วก็กลับมาบ้าน
ครับ
ก็ไม่ได้ทานอีกเลย
อืม
ทีนี้มามีความรู้สึกว่าเหมือนเดิม ก็ไม่มีใครพาไปหาหมอก็เลยโทรมาถามว่ามันจะมีอันตรายอะไรไหมคะ
ครับ
คือคืออย่างเงี้ยโพแทสเซียมสูงเนี่ยทำไมถึงรู้ว่าสูงล่ะเจาะเลือดดูหรือไง
เออ
เขาเจาะเลือดดูค่ะ ตอนแรกค่ะ แต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่ทราบว่ามันจะเป็นเหมือนเก่าหรือเปล่าเพราะมีอาการคล้ายๆกัน
อาการยังไงครับหัวใจเต้นปกติไหม
ใจเต้นก็มัน
มันเป็นยังไง ตอนที่ไปหาหมอนี่มีอาการไงถึงไปหาหมอน่ะ
หน้ามืดอยู่เรื่อยเลยนะ เพราะว่าไปตอนนั้นไปตรวจเบาหวานค่ะ เป็นเบาหวานด้วยค่ะ เป็นเบาหวานความดันไขมันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่า
แล้วเขาก็ไปตรวจแล้วไปเจอเขาอ่ะเขาเลยให้ทานยาค่ะที่เขาหาให้อ่ะ
เขา เออไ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 อที่ว่าสูงสูงเท่าไหร่กี่มิลตัวเลขเท่าไหร่เกินห้าหรือเปล่า
ไม่ไม่ทราบค่ะ แต่เบาหวานน่ะเกือบสองร้อยอะค่ะ
อ๋อแต่โพแทสเซียมไม่รู้ว่าสูง
เอ้ยเบาหวานสองร้อยสองร้อยกว่านิดหน่อย
นี่นี่แล้ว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  คุณหมอให้ยากินคงคงยาขับโพแทสเซียมนั่นแหละ แล้วแล้วถ้าถ้าตอนนี้เนี่ย
ไม่มีค่ะไม่มี
เดี๋ยวถามนิดหนึ่งตอนนี้มีอาการยังไงบ้างอ่ะโพแทสเซียมสูงมีอาการยังไงบ้าง
มันมันเดินเดินแล้วมันจะแบบเวียนเวียนหัวเดินแล้วจะล้มอะไรเงี้ยค่ะแต่ต้องมีไม้เท้านะคะ เวลาเดิน แล้วเดินตรงขาหน้าขาเนี่ยร้อนมากเลยค่ะร้อนจีเลยอะร้อนจนแบบ
ฮะ
ไม่อยากขุบขาอยู่เลยอะแล้วก็ฉี่ออกมานี่ร้อนมากเลยค่ะ
คือคือถ้า
ไม่ก็เลย
คือส่วนใหญ่ถ้ามันโพแทสเซียมสูงเนี่ยนะมันจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะแล้วก็ใจสั่นนะเต้นแรง มีไหมอย่างนี้มีไหม
อ่ะคลื่นไส้อาเจียนมีค่ะมีค่ะ
อ่าแล้วก็หัวใจเต้นถี่เต้นลึบตับตับลึบตับตับถ้าถ้าถ้ายังไงเนี่ยควรจะไปตรวจค่าโพแทสเซียมอีกสักครั้งหนึ่งนะ เอ่อถ้ามันเกินเกินห้าไปเนี่ยแสดงว่าสูงแล้วเราต้องหาสาเหตุว่า
ค่ะ
เอ๊ะเรากินอะไรเข้าไปเยอะหรือเปล่ามันถึงสูงนะโพแทสเซียมมันจะอยู่ในมันอยู่ในพวกผลไม้ทุกชนิดโดยเฉพาะผลไม้พวกส้ม กล้วยน้ำว้าเนี่ยเรากินวันละกี่ลูกพวกนี้
ออกกล้วยน้ำว้าทานวันละบางครั้งวันละสี่ห้าลูกอะค่ะ
โอ้ไม่ไม่ไม่เอาแล้วนะมากมากมากไปมาก
แต่ว่าไม่ได้ทานมื้อเดียวนะ
ยากไปนะ
ไป อายุเยอะเนี่ยเอาสองลูกพอนะสองลูกพอนะ
ค่ะเอาแล้วเราเป็นไตทานได้เหรอคะ
กล้วยน้ำว้าสองลูกพอนะ ฮะอะไรนะ
เป็นไตเรื่องเป็นไตด้วยค่ะ
เป็นไต
ก็ก็นี่ไงก็คุณกินวันละสามสี่ลูกมันเยอะไปนะ
อ๋อ
เออแล้วแล้วพอเป็นไตโพแทสเซียม
แล้วส้มเนี่ยทานมากจริง
เราเราล้างไตหรือยังตอนนี้ล้างไตยัง
ยังค่ะยังค่ะ
อ่าโอเคเอางี้
เป็นเป็นขั้นเป็นระดับสามค่ะ
ถ้า อ่าโอเคยังโอเคอยู่โอ้โหระดับสามนี่โอเคละ ระดับสามก็อยู่ค่ากองค่ากองมันอยู่ประมาณหกสิบนะ
อืม
อ่าก็ก็ก็มากยังดีเกินหกสิบอยู่ ผมแนะนำอย่างนี้กินผลไม้ให้น้อยลงแต่ต้องกินนะมันอยู่มันอยู่ในส้มอยู่ในกล้วยกล้วยน้ำว้าเอาสักวันละลูกไม่เกินสองลูกนะมันเยอะไม่ได้เดี๋ยวโพแทสเซียมมันเยอะนะ
ค่ะ
แต่ว่าต้องกินไม่งั้นท้องผูกใช่ไหมนอนไม่หลับด้วยนะ
อืม
ค่ะท้องผูกค่ะ
แล้วควรจะไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะว่าโพแทสเซียมเรายังสูงเกินห้าหรือเปล่า ค่า สามจุดห้า ถึงห้านี่เป็นค่าปกติ
ครับ
แต่ถ้าเกินหกไปไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวหัวใจเต้นไม่ไหวแล้วจะหยุดเอานะไตก็จะแย่เอานะ โอเคนะ
คุณหมอแล้วมันแล้วแล้วปวดปวดปวดขมับมากเลยค่ะข้างขวาเนี่ยเป็นไรไหมคะ
คือมัน มันปวดขมับมากๆเนี่ยส่วนใหญ่ ข้างขวาเนี่ยมันแล้วเราใช้มือขวาถืออะไรนานๆแล้วถือมือถือนานๆไหมคุณต้องหยุดนะ
ใช่ค่ะมือใช้ส่วนมากจะมือไม่ค่อยใช้มือขวามือขวามันปวดไหล่อยู่ค่ะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่
นั่นนั่นแหละ นั่นแหละปวดไหล่มันทำให้กล้ามเนื้อมัน กดทับแล้วทำให้ปวดหัวขึ้นสมองต้องหาทางรักษาปวดไหล่ก็คือเดี๋ยวไปนวดหน่อย
ค่ะ
เอาน้ำอุ่นประคบหน่อยน้ำร้อนประคบหน่อย ให้มันคลายตึงเครียดที่กล้ามเนื้อแขนคอบ่าไหล่ เดี๋ยวมันก็ปวดขึ้นข้างๆนั้นแหละนะ
ค่ะ
นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ผมกดให้หายเลยนะเนี่ยผมกดไม่กด
ค่ะ
หาคนกดเก่งๆหน่อยกดให้มันคลายมันหายปวดเลย
ค่ะ กดที่ไหล่อะคะ
เออแล้วแล้วอย่างนี้คุณทำยืดอย่างนี้เนี่ยอ่าข้างขวาข้างไหนเป็นยืดยืดยืดอย่างเงี้ยดูดูดูในทีวีเนี่ย
ขวา
อืมยืดแขน
อ่ายืด ยืดแขน
นี่
ยืดสามท่าเนี่ย ถ้ายืดออกไปแล้วกล้ามเนื้อคลายปวดหัวจะหาย
ค่ะค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปหาหมอนวดแผนไทยหน่อยนวดคอบ่าไหล่ฉันหน่อย นะ
ค่ะ
ไม่ต้องกินยาหรอกเดี๋ยวนวดวันเดียวก็หายแล้วถ้าเจอหมอนวด
ค่ะ
อืม
เก่งๆนะ นะ
ค่ะ
โอเคนะป้านะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ